สวัสดีครับ ช่องไก่เบตงหลงทุ่ง Channel นะครับ วันนี้พบกันอีกเช่นเคย บรรยากาศยามฝนตกสดชื่นแบบนี้นะครับ ก็ จะพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศ รอบๆบ้านนะครับ ของบ้านหลงทุ่งนะครับ ว่ากิจกรรมของเรา ทำอะไรกันบ้างนะครับ บริเวณสวนหน้าก็จะเป็นส่วนของ สระน้ำนะครับ ที่เอาไว้ 1นะครับ เลี้ยงปลา 2 เป็น <coughs> ใช้กักเก็บน้ำสำหรับ supply น้ำในหน้าแล้งให้กับพวก ต้นไม้ในสวนของเรานะครับ แล้วก็ สัตว์ต่างๆนะครับ พวก เป็ดไก่แล้วก็ใช้น้ำจากตัวนี้ไปให้อาหารเขานะครับ นี่ครับ ขนมปังลงไปก็เห็นไหมครับ ปลาเต็มไปหมดเลยครับ ปลาเยอะมากครับช่วงนี้ ก็ไม่ค่อยได้ตกครับ ก็เยอะเต็มบ่อนะครับ เวลาให้อาหารก็ นี่ครับ เป็ดก็จะมากินด้วยครับ วันนี้ภาพอาจจะดูแปลกๆไปสักนิดนะครับ วันนี้ใช้กล้องตัวใหม่นะครับ อาคาโซนะครับ ซื้อมาใหม่ก็ได้ลองถ่ายบรรยากาศ ให้ท่านๆดูนะครับ <coughs> เราให้อาหารปลากันแค่นี้นะครับ เดี๋ยว เราจะเรียกห่านเข้ามา กินหญ้าภายในบ้านนะครับ จะพาไปดูตรงนี้นะครับ เป็น ตรงที่ห่านเราฟักไข่นะครับ ก็เขาก็แอบมาฟักตรงนี้อีกละ พาไปดูเขานะครับ มาเร็ว ก็โดนฝนนะครับ โอ้โห เจ็บมากครับ ช่วงที่ห่านฟักไข่เขาก็จะดุมากนะครับ ต้องหาอะไรบังฝนให้เขา ก็เรียบร้อยนะครับบังฝนเป็นที่เรียบร้อยให้เขานะครับ บางทีเขาก็ไม่ห่านพวกนี้เขาก็จะไม่ฟักไข่ในที่ที่เรา จัดไว้ให้นะครับแล้วเขาก็จะเลือกที่ของเขาเอง เราก็มีหน้าที่ต้องหาที่กำบังฝนกำบังแดดให้เขานะครับ ก็เอาป้ายนี้นะครับบังไว้ เขาก็ฟักไข่อยู่ในนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาเขาไปกินหญ้าในบ้านนะครับ มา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  มามามานะครับ มาเร็วมาเร็วมามา มา มาเลยมาเลยมาเลย มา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  มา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 เลย เดี๋ยวไปเรียกอีกตัวมาก่อนนะครับ มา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  มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ไป เดี๋ยวเราก็จะปล่อยเขาอยู่ในบ้านนี่สักพักนะครับสักประมาณ2 ชั่วโมง ให้เขาได้และแทะเล็มหญ้าไปเรื่อยๆนะครับ ก็ จะปล่อยเขานะครับกินหญ้าไปนะครับจะไม่กวนเขาละ เดี๋ยวพามาดูข้างหลังบ้านต่อเลยนะครับก็ส่วนโซนข้างหลังบ้านก็ ตอนนี้ก็เอาไก่เบตงมาเลี้ยงอีกแล้วนะครับเพราะว่า ในสวน อาทิตย์ที่แล้วเกิดน้ำท่วมอีกแล้วนะครับก็ เป็นการย้ายชั่วคราวนะครับก็ เอามาไว้ที่หลังบ้านก็เป็นเคสที่จำเป็นนะครับ เพราะว่าที่ในสวนก็น้ำขึ้นสูงประมาณข้อเท้านะครับ ตอนนี้ก็น้ำลงเรียบร้อยแล้ว น้ำก็เริ่ม น้ำในสวนก็เริ่มแห้งบ้างแล้วนะครับ ก็ ยังไม่ย้ายกลับไปนะครับ เพราะว่า ยังไม่อยากเสี่ยงนะครับ เพราะว่าหน้าฝนยังไม่หมดเนาะ เดี๋ยวรอหน้าฝนหมดเราก็ จะย้ายไปอยู่ที่ เล้าหลังบ้านนะครับ เล้าไก่ใหญ่ที่หลังบ้านก็จะได้กินหญ้ากินอะไร ดีขึ้นนะครับ อยู่ตรงนี้เขาจะไม่ค่อยไข่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่า เขาอาจจะยังไม่คุ้นชินแล้วก็รู้สึกไม่ปลอดภัยนะครับ แต่ถ้าเขาได้ ย้ายไปอยู่ที่เดิมของเขานะครับ ที่กว้างๆโล่งๆของเขานะครับ ก็ เขาก็จะเริ่มไข่อีกครั้งนะครับ กิจกรรมวันฝนตกนะครับ ก็ เอาอาหารให้ไก่ อาหารให้ปลาแล้วก็ พาห่านมาเข้ามากินหญ้านะครับ ก็วันๆครับชีวิตคนเลี้ยงไก่เบตงก็มีประมาณนี้นะครับ ท่านใดสนใจจะนำไปใช้ในชีวิตของตัวเองนะครับ ก็เชิญเลยครับ เป็นความสุขอย่างหนึ่งนะครับ ที่ เราควรจะหามาไว้ในชีวิตของเรานะครับ วันนี้ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับช่องไก่เบตงหลงทุ่ง Channel นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม ช่องไก่เบตงของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิป ดีๆให้ท่าน รับชมอีกต่อเนื่องต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ